สวัสดีกับพี่น้องมื้อนี้พระจันทร์เต็มดวงเนาะข่อยก็เลยสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งว่าพระจันทร์เต็มดวงใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่แห้งอย่างนี่เลยใกล้ๆข่อยหนึงเด้นี่บ่ได้ไกลข่อยได้พี่น้องอยู่ใกล้ๆข่อยหนึงบัดนี้ข่อยก็ถ่ายนี่มันมืดแล้วเด้ข้างล่างมืดแล้ว พระจันทร์มันก็เต็มดวงขึ้นมาเนาะเพิ่นก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆก็ลูกหน่อยลงหน่อยลงอะนะพี่น้อง แล้วก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนี่สิบห้าค่ำเป็นก็ดีก็ยังว่าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันเด้อเอาพระจันทร์มาใกล้ๆเจ้าของหยังสินะพี่น้องอหยังดอกสมัยก่อนนี่แม่เพิ่นว่าถ้าพระจันทร์เต็มดวงกะเฮาอันอีหยังดอกเพิ่นภาษาเพิ่นเว้าเนาะก็บ่เข้าใจคือกัน อืมนี่ล่ะ มันก็มีแบบเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ งามแท้งามคักแสงจั่วจ้าเลยพี่น้องก็สิดึงเข้ามาอีกว่านี่มันดึงเข้ามาโพดพี่น้องดึงเข้ามาโพดก็บ่ค่อยสิเห็นเนาะให้เพิ่นออกไปในจักหน่อย แบบว่ามันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เอาผ่านต้นม่อนก่อนนี่งามๆสวยๆนี่ปูลูอยู่นี่โอ้ยถ่ายให้เบิ่งพี่น้องก็บ่มีอีหยังหลายดอกเพราะว่า อันโดนๆสิเห็นเทียนนะเพิ่นขึ้นมาแบบแจ้งบ่มีแบบขี้ฟงขี้ฟ้าปิดเลยมื้อนี้ขี้ฟ้าบ่มีจักก้อนเลยพี่น้องแปนเอิดเติดเลย ก็เลยได้อันนี้ ก็เลยได้โอกาสก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องข้างล่างมันแนมบ่เห็นแล้วข้างล่าง เห็นเฉพาะข้างเทิงนั่นล่ะข้างบนนั่นข้างลุ่มบ่เห็นเลยนั่นล่ะพี่น้องกะบ่มีอีหยังหลายดอกนะพี่น้องเนาะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางน้ำแน่สาวอุบลอยู่ต่างแดนนี่ก็เอาแค่หน่อยๆเนาะพี่น้องนะพ่อซื่นอกซื่นใจว่า อันพระจันทร์เต็มดวงเป็นแนวนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย see you bye.